พ่อไม่กิน
อืม
รอไม่เอา
อ๋อพ่อรอไม่เอา
เผ็ด
เออกินเลยลูก
ตักน้ำหน่อย
ครับ อืม บอกเอาเอากระเอาอันนี้เอากระดอกกระหล่ำกับเห็ด
เออ
เออ แต่หนูว่าไม่กินเห็ด เขียวๆอ่ะไม่เอา
โอ้ค่อยๆกินลูก
ไม่ต้องรีบหรอก
โอ้กินต้มด้วยโอ้โหเก่งจัง
อืม ชอบกินเห็ดไงเนี่ยกินเห็ด
อ๋อเห็ดฟางแม่เกลียดมาก
อืม เออ
<laughs> แม่ตองไม่เก่งเลยแม่ตองไม่กินเห็ดฟาง
อืมแม่ไม่กินเห็ด
ต้นกระดาษนะ
อืมใช้
ว่าอืมพ่อ
บุค่ะ
ขอบคุณครับมาเก่งมาก
อืมอร่อยเนาะ